สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับ รายการ Scary Top List รายการจัดอันดับ สิบ เรื่องราวน่ากลัวประจำสัปดาห์ ในวันนี้อยู่กับผมนิกกี้อีกเช่นเคยครับ ก็มีน้องๆหลายคนนะครับ request แล้วก็ถามกันเข้ามาว่า พี่นิกครับผมอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความสยองขวัญของทางฝั่งละติน ซึ่งในวันนี้เนี่ยนิกก็เลยทำการจัดอันดับ สิบ เรื่องราวตำนานน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญของประเทศเม็กซิโกครับต้องขอบอกนะครับว่าเม็กซิโกเนี่ยเขาก็มีตำนานที่น่ากลัวไม่แพ้ประเทศทางฝั่งเอเชียเลยครับและถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็หลงใหลในเรื่องราวของความสยองขวัญ เรื่องราวด้านมืดแล้วก็ตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกก็ห้ามพลาดที่จะกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งด้วยครับ เวลาที่มีการอัปเดตคลิปครั้งใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดความสนุกความสยองขวัญของทางช่อง Nickymouth ครับ และสำหรับในตอนนี้นะครับนิกก็คิดว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยคงจะพร้อมแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้นิกในการทำคลิปด้วยครับ โอเคครับ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นกันที่อันดับ สิบ เลยดีกว่าครับ ความสยองขวัญเริ่มต้นที่อันดับ สิบ ครับ ลาโยโรนา คนเม็กซิโกส่วนมากจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับตำนานของลาโยโรนากันเป็นอย่างดีครับ เรื่องราวของเธอนั้นอาจจะแตกต่างกันไปบ้างขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้เล่า ส่วนมากเธอจะถูกอธิบายว่าเป็นผู้หญิงที่สูงผอมแล้วก็มีผมที่สีเข้ม แล้วก็แต่งกายด้วยชุดสีขาว ผู้คนส่วนมากจะพบเห็นผู้หญิงลึกลับนั่งร้องไห้อยู่บริเวณริมแม่น้ำแล้วก็ลำธารต่างๆทั่วเม็กซิโก ตามตำนานเล่าว่าเธอมีชื่อว่ามาเรีย เธอได้แต่งงานกับเศรษฐีคนหนึ่งแล้วก็มีลูกด้วยกันสองคนครับ หลังจากนั้นสามีของเธอก็ดูเหมือนกับว่าจะมีเวลาให้กับเธอแล้วก็ลูกๆน้อยลง ในที่สุดเธอก็พบว่าเขามีผู้หญิงคนใหม่ครับ และด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เธอก็ทำให้ลูกๆของเธอทั้งสองนั้นจมน้ำตายครับ ส่วนตัวเธอเองก็ฆ่าตัวตายตามในภายหลัง แต่ว่าดวงวิญญาณของเธอนั้นกลับถูกขับไล่ลงมาจากสวรรค์ เพราะว่าต้องการให้เธอนั้นตามหาลูกๆทั้งสองคนของเธอให้เจอ เธอจึงมักปรากฏตัวอยู่ตามริมแม่น้ำร้องไห้เพื่อตามหาลูกๆของเธอ ซึ่งชื่อของเธอลาโยโรนาก็แปลว่าผู้หญิงร้องไห้ครับ ถัดมาที่อันดับ เก้า ครับ บิ๊กฟุต ถึงแม้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจะมีข่าวรายงานเกี่ยวกับการพบเจอบิ๊กฟุตเกิดขึ้นทั่วโลก แต่อีกสถานที่หนึ่งที่มีรายงานการพบเห็นแล้วก็มีหลักฐานเกี่ยวกับการพบเจอบิ๊กฟุตนั่นก็คือประเทศเม็กซิโกครับ มันถูกพบเห็นว่าเดินเตร็ดเตร่อยู่ทั่วบริเวณเทือกเขาเจเมส และแม่น้ำซานฮวน พร้อมทั้งมีคลิปเสียงแล้วก็คลิปวิดีโอที่คาดว่าน่าจะเป็นของบิ๊กฟุต เจ้าของร่างกายที่เชื่อกันว่ามันมีขนาดใหญ่โตถึง แปด ฟุต หรือ เก้า ฟุต แล้วก็มีน้ำหนักตัวถึง แปดร้อย ปอนด์ คลิปวิดีโอเหล่านี้เป็นของดอกเตอร์เจฟเมลดรัม ที่เขาลงทุนเฝ้าสังเกตการณ์การปรากฏตัวของบิ๊กฟุตพร้อมกับทีมนักธรรมชาติวิทยา น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับ มาต่อกันที่อันดับ แปด ครับ ฐานทัพมนุษย์ต่างดาว เมืองดิวเช่ของรัฐนิวเม็กซิโกเป็นเพียงเมืองเล็กๆทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ที่ไม่มีแม้แต่สัญญาณไฟจราจรครับ แต่ตามข่าวลือที่แปลกประหลาดที่สุด คือลึกลงไปที่ใต้พื้นดินแห่งนี้เป็นการทดลองของเทคโนโลยีที่เหนือจินตนาการ ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของมนุษย์แล้วก็เอเลี่ยน ตามทฤษฎีสมคบคิดอ้างว่าภายใต้พื้นดินของรัฐดิวเช่เป็นที่ตั้งของอาคารทดลองขนาด เจ็ด ชั้น เรื่องราวนี้ได้ถูกพูดถึงเมื่อย้อนไปในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่ออดีตตำรวจของรัฐนิวเม็กซิโกที่ชื่อเกฟวอลเดสได้บันทึกการตายของวัวหลายตัวอย่างไร้สาเหตุ เขาอ้างว่าพบเห็นยานอวกาศรูปร่างแปลกสีดำที่มันมาพร้อมกับความเงียบ พร้อมกับพบทารกประหลาดในท้องของวัวครับ แต่ว่ามันกลับไม่เหมือนลูกวัวครับ เพราะมันกลับเหมือนมนุษย์ผสมลิงแล้วก็กบที่ศีรษะเนี่ยไม่มีกะโหลก แต่ว่ามีของเหลวบรรจุอยู่ภายในแทน นอกจากนี้เนี่ยยังมีการอ้างว่ามีการพบเห็น ยู เอฟ โอ เกิดขึ้นที่บริเวณนั้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ อันดับ เจ็ด ครับ เทราทอน หลายๆคนคงไม่คุ้นเคยกับชื่อนี้ใช่ไหมครับ แน่นอนครับ เพราะว่าเทราทอนนั้นมันได้สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้หลายล้านปีแล้วครับ มันคือนกล่าเนื้อขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในบริเวณอเมริกาเหนือแล้วก็ใต้ ตั้งแต่ยุคไมโอซีนจนกระทั่งถึงยุคไพลโตซีน เทราทอนมีช่วงปีกที่กางได้ถึง ยี่สิบสาม ฟุต แล้วก็สูงได้ถึง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร เรียกได้ว่าตัวใหญ่กว่าคนอีกนะครับ สายพันธุ์ที่เหลือรอดของมันในยุคนี้ก็คือนกแร้ง แต่กลับมีผู้อ้างว่าเคยมีการพบเห็นเทราทอนปรากฏตัวในรัฐเท็กซัส ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกอะไรครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นเคยมีคนพบเห็นนกขนาดยักษ์ที่มีลักษณะคล้ายๆกับเทราทอนมาแล้วในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เรียกมันว่า Thunderbird ครับ ตามมาด้วยอันดับ หก ครับลามาโฮรา การเดินทางคนเดียวในเวลากลางคืนนั้นไม่ว่าจะที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยครับ รวมถึงประเทศเม็กซิโก ในรัสเซียปัสทางตอนใต้สุดของเม็กซิโกมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับมาลาโฮรา หญิงสาวผมยาวสลวยในชุดสีขาว ผีสาวผมยาวแล้วก็มักจะใส่ชุดสีขาวเนาะ เธอมักจะปรากฏตัวแล้วก็เดินไปตามข้างๆถนนในเวลากลางคืน ผู้ชายที่เจอเธอเนี่ยมักจะหลงไหลในเสน่ห์แล้วก็ความงามที่เย้ายวน จนกระทั่งลืมตัวเดินตามเธอไปโดยที่ไม่ได้สนใจว่าเธอจะนำทางพวกเขาไปที่ไหน มีคนที่โชคดีไม่กี่คนครับที่รอดชีวิตกลับมาหลังจากพบเจอลามาลาโฮรา พวกเขาเล่าว่าพวกเขามีอาการเหมือนกับคนที่ขาดสติก่อนที่จะเดินตามผู้หญิงลึกลับคนนั้นไป แต่ว่าโชคดีครับที่เพื่อนของพวกเขาเนี่ยห้ามเอาไว้ได้ทันหลังจากที่พบว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่มีขาครับ และรู้ไหมครับว่าเธอกำลังนำทางพวกเขาเดินไปที่ไหน เธอกำลังเดินไปที่ริมหน้าผาครับ ถัดมาที่อันดับ ห้า ครับ ทางเข้าขุมนรก อูราซาเมซาเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งมันตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของฟิลมองสเกลแรนช์มันมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติมากมายที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ ชนเผ่าดั้งเดิมพื้นเมืองที่นี่เนี่ยเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้คือประตูสู่ทางเข้ายมโลก รวมถึงตำนานเรื่องผีแล้วก็เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ครับ ทั้งแสงสีน้ำเงินลึกลับผีทหารม้าในรูปแบบของควันที่ลอยได้ แล้วก็บรรดาลูกเสือที่หลงทางหาทางออกจากพื้นที่แห่งนี้ไม่เจอ ในพื้นที่แห่งนี้ยังมีหน้าผาหินที่มีลักษณะคล้ายกับรูปหัวกะโหลกที่น่าสยองขวัญ ถ้าหากว่าได้มองในเวลาใกล้ค่ำครับ อันดับ สี่ ครับ เรือนจำในเม็กซิโก เรือนจำในเม็กซิโกเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าผีดุครับ ที่ดุเนี่ยไม่ใช่ผีทั่วไปนะครับ แต่เป็นผีจำนวนมากที่ตายจากเหตุการณ์จลาจลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหตุการณ์นั้นถือเป็นเหตุการณ์จลาจลในเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกา มีผู้ต้องขังเสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบสาม คนในเหตุการณ์นั้น ส่วนสาเหตุของการก่อการจลาจลนั้นถูกมองว่าเกิดจากการแออัดในเรือนจำ แล้วก็การบริหารจัดการที่ด้อยกว่าเรือนจำอื่นครับ ในเวลานั้นเนี่ยมีนักโทษจำนวนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คน ในขณะที่มีเตียงนอนเพียงแค่ เก้าร้อยหกสิบสาม เตียงในเวลานั้นครับ อันดับ สาม ครับ The Dead Waltz ตำนานเมืองรักโรแมนติกสุดสยองขวัญนี้เป็นเรื่องราวของนายทหารที่ประจำการอยู่ที่ฟอร์ตยูเนียนรัฐนิวเม็กซิโก เมื่อเขาตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่งที่ชอบจับผู้ชายรวยๆ และเธอก็ตกลงที่จะแต่งงานกับเขาครับ เรื่องราวของความรักนั้นดูเหมือนจะราบรื่นจนกระทั่งทหารหนุ่ม มีคำสั่งถูกส่งตัวไปสู้รบกับพวกอาปาเช่ เธอสาบานกับเขาว่าถ้าหากว่าเขาตายในสนามรบเธอจะไม่มีวันไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น ที่งานแต่งงานของผู้หญิงคนนั้นกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง ผีทหารได้ทำให้แขกที่มาร่วมงานพร้อมทั้งนักดนตรีตกอยู่ในภวังค์ ก่อนที่เขาจะเต้นรำกับผู้หญิงสาวคนนั้นพร้อมทั้งดูดพลังชีวิตของเธอออกมาจากร่างกายครับ อันดับสองครับ Skinwalker เรื่องราวนี้เป็นส่วนหนึ่งของนิทานพื้นบ้านของชนเผ่านาวาโฮ ซึ่งเป็นเผ่าอินเดียแดงกลุ่มใหญ่ที่สุดของอเมริกา Skinwalker เป็นแม่มดหรือว่าพ่อมดที่สามารถกลายร่างเป็นสัตว์ป่าที่ดุร้าย เช่นหมาป่าไคโยตี้หรือหมียักษ์กริซลี่ ว่ากันว่าเขาเกิดจากอำนาจเวทมนต์หรือว่าคำสาปในพิธีกรรม ที่ต้องเอาหนังของสัตว์ป่านั้นมาสวมใส่ จนทำให้เขากลายเป็นสัตว์ป่าทั้งตัวหรือว่าครึ่งตัวครับ Skinwalker เป็นปีศาจที่ดุร้าย มันทำร้ายหรือฆ่าสัตว์ต่างๆ รวมทั้งมนุษย์ ด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว หลบซ่อนตัวเก่ง แล้วก็มีพละกำลังมหาศาล ซึ่งตำนานเรื่องราวของมันก็คล้ายกับตำนานของมนุษย์หมาป่าในฝั่งยุโรปแล้วก็ไวกิ้งนั่นเองครับและอันดับหนึ่งของเราใน list ในวันนี้คือชูปาคาบา สิ่งมีชีวิตลึกลับอีกตัวหนึ่งที่มีผู้อ้างถึงการพบเห็นของมันแถวแถวปัวโตริโกแล้วก็เม็กซิโก ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และหลายคนอ้างว่ามันได้ฆ่าสัตว์เลี้ยงของพวกเขาทั้งแพะแล้วก็วัวด้วยการดูดเลือดเป็นจำนวนมาก แล้วก็ยังมีผู้พบเห็นมันมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ มีนักสำรวจท้องถิ่นที่เก็บข้อมูลแล้วก็สำรวจเรื่องราวของชูปากาบา แล้วก็พบถ้ำแห่งหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของมัน เขาได้ให้ข้อมูลว่ารอยเท้าของมันนั้นมีลักษณะคล้ายกับนกกระจอกเทศ มีเรื่องเล่าครับ เคยมีเกษตรกรคนหนึ่งที่อ้างว่าเขายิงชูปาคาบ้าได้ ซึ่งเจ้าตัวนั้นเชื่อว่าชูปาคาบ้านั้นได้ฆ่าไก่ของเขาไปแล้วถึงสามครั้ง สัตว์ตัวนี้เนี่ยมันมีรูปร่างที่แปลกมากครับ มันมีสีฟ้าปนเทาแล้วก็ไม่มีขน แต่จากการพิสูจน์ของนักวิทยาศาสตร์โดยการสังเกตจากรูปกะโหลกแล้วก็ ดี เอ็น เอ นั้นพบว่ามันเป็นแค่สุนัขไคโยตี้ที่เป็นขี้เรื้อนเท่านั้นครับ และนี่คือ สิบ อันดับตำนานสยองขวัญทางฝั่งละตินประเทศเม็กซิโกครับ ถ้าหากว่านิกออกเสียงอะไรพลาดไปหรือว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องราวไหนเนี่ยน้องๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ไว้ที่ด้านล่างนะครับ สิบ อันดับตำนานสยองขวัญในวันนี้นิกคิดว่าน่าจะถูกใจน้องๆแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับนิกด้วยนะครับ เพราะว่าการกดไลค์ของน้องๆแล้วก็เพื่อนๆนั้นช่วยนิกได้มากเลยครับ แล้วพบกับ Scary Top List ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ